สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ช่องยายจิตค่ะ Vijittra ไชยาเนาะค่ะเนาะ สูงวัยกับการดูแลตัวเอง มื้อนี้ก็สิหาเกร็ดเล็กๆน้อยๆมาสู่ฟังสำหรับสูงวัยเพื่อพัฒนาสมองเจ้าของ และก็การที่ว่าเรามองเห็น ตาของคนมองเห็นบ่คือกัน แล้วแต่สิแตกต่างกันไปเนาะค่ะเนาะ แล้วแต่มันสิอยู่สมหม้องใด สิมองแบบใด สำหรับมื้อนี้มีสิ่งเล็กๆน้อยๆมาให้เราคิดเนาะค่ะเนาะ สำหรับบำรุงสมองเจ้าของ หญ้าอยู่ในกระถาง หญ้าอยู่ในกระถางต้นไม้ คือส่วนเกิน หญ้าถ้ามัน มันไปเกิดอยู่ในกระถางต้นไม้มันก็คือ คือส่วนเกินแม่นบ่ คือส่วนเกิน ถ้ามันไปเกิดอยู่ทุ่งนา มันก็สิเป็นหญ้าที่สวยงาม เขาเจ้าเอิ้นว่าการมองแต่ละอย่างแตกต่างกันอยู่ที่ว่าคุณค่าของมันเนาะค่ะเนาะ เหรียญบาท ถ้าอยู่ในร้านอาหารก็เป็นแค่เศษเหรียญ เศษเหรียญ ถ้าอยู่ในห้องน้ำที่ต้องใช้เหรียญหยอด <laughs> มันคือมีค่าแท้ว่าสามบาท เนาะ บ้านเราเอิ้นเนาะ ทุกทุกคนมีค่าเท่าเทียมกัน แต่ต้องอยู่ในที่ถูกเวลา ถูกสถานที่ ถูกทุกสิ่งทุกอย่าง สิมีค่ามากค่าน้อยอยู่ที่หม้องอยู่ โลกนี้เต็มไปด้วยดอกไม้นานาพันธุ์ แต่ว่าความ อ่า ชบาบ่เคยอิจฉากุหลาบ กุหลาบบ่เคยอิจฉา อ่า บ่เคยโอ้อวดว่าเจ้าของมีราคาแพง แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่าง มันสิมีค่าสูงสุดคือวันวาเลนไทน์ <laughs> บ้านเราเอิ้นว่า คนเราเป็นหยังคือต้องการให้คนอื่นเป็นจั่งซั้น จั่งซั้น จั่งซั้น จั่งซี้แม่นบ่ แต่ว่า แต่ว่าเราเองบ่เป็นคือเขาได้คิดดอก มันแล้วอยู่ที่ประสบการณ์เราว่าเราสิให้เราไปในทางที่ ที่ใด เขาว่า ผ่าน ผ่าน พลาดโอกาสที่จะถามตัวเองว่าจริงๆแล้วเราต้องการอะไร ตัวฉันมีความสำคัญต่อใครและทำอะไรเพื่อใครได้บ้าง ท่ามกลางที่เราเห็นธรรมชาติที่งดงามนะ ดอกไม้นานาพันธุ์ให้ความสำคัญแตกต่างกันไป การประสบผลสำเร็จของคนเรามันสิบ่คือกันจักอย่างดอก บ้านเราเอิ้นว่า อย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับไผ การอยู่แบบมีความสุขคืออย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับไผ ช่วงเวลาที่สำเร็จของชีวิตคนเราบ่คือกันดอก เพียงแต่เรารอจังหวะของเรา รอจังหวะที่ประสบผลสำเร็จชีวิตของเรา อายุหลายขึ้นมาเราต้องคิดให้มากมากเดะ คิด แต่ว่าอย่าคิดให้เจ้าของจนกระทั่งว่าเครียด คิดให้มากมาก บ้านเราเอิ้นว่า คิดแล้วจึ่งทำ คันทำไปแล้วมาคิดทีหลังมันบ่คุ้มค่า บ้านเราเอิ้นว่าสิ่งที่ว่า สิ่งที่ควรเปลี่ยนเพื่อประสบความสำเร็จ สิ่งที่เราควรเปลี่ยนเพื่อประสบความสำเร็จ พยายามเป็นผู้ให้มากกว่ารับรู้ เข้าใจเขามากกว่าเข้าใจเรา รู้จักขอบคุณมากกว่าขอโทษ รับฟังคำติชม มากกว่าคำชื่นชม รู้ทันสิ่งภายในมากกว่าสิ่งภายนอก เลิกตามหาความสุขแต่หันกลับมามองเห็นความสุข เลิกตั้ง เลิกตั้งคำถาม แต่หาทางค้นหาคำตอบ เปลี่ยนการตอกย้ำ เป็นการเตือนตัวเองซ้ำๆ อยู่กับปัจจุบันให้มากกว่าอยู่กับความทรงจำ สำหรับมื้อนี้ ชีวิตของคนเราที่ผ่านมาจนเป็นผู้สูงวัย อย่าลืมเด้อ อยู่กับปัจจุบันให้หลายที่สุดกว่าความทรงจำ พยายามทำปัจจุบันให้มันดีที่สุด เราสิบ่มีอดีต แล้วอนาคตเราสิสวยงาม อยู่กับปัจจุบันให้มันดีที่สุด อย่าลืมเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้สำหรับ สูงวัยกับการดูแลตัวเอง ข้อคิดน้อยน้อยสั้นสั้นบ่ถึงห้านาที เอาแต่แก่นสารของมัน เราสิเบิ่ง อ่า ดูแลเราจั่งใด สูงวัยให้มีความสุข ให้อยู่กับตัวเองให้ได้ในบั้นปลายชีวิต รับรู้ถึงความเป็นจริง อยู่กับปัจจุบัน อย่าคิดเรื่องอดีตให้มันหลาย อยู่กับปัจจุบัน มองหาอนาคตที่ดีดีเข้าไว้ สำหรับมื้อนี้อย่าลืมเด้อค่ะเด้อ ช่องคลิปมื้อนี้ก็จบเท่านี้ ช่อง Vijittra ไชยา สูงวัยกับการดูแลตัวเอง ขอบคุณหลายๆค่ะ